สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลครับเป็นยังไงครับเมื่อคืนนี้โอ้โหมีทั้งยิ้มแล้วก็ย้วย <laughs> อะไรนะมีทั้งเยี่ยมแล้วก็ย้วยใช่ไหมโอ้โห อ่ะ เดี๋ยวคืนนี้นะครับมีโปรแกรมสำคัญก็คือทีมเชียร์ของผมทีมเชียร์ของ เอ่อเด็กเป็ดนะครับทั่วโลกจะลงสนามเปิดแอนฟิลด์เจอกับเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนะครับแล้วก็คู่ซูเปอร์ อภิมหาอมตะบิ๊กแมตช์ หรือเปล่าไม่รู้นะก็คือห้าทุ่มครึ่งเนี่ยจะเป็นการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแชมป์เก่าสามสมัยเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่แพ้มาสามเกมรวดครับหลังจากที่ มีประเด็น วี เอ อาร์ <laughs> Talk of the Town อยู่เป็นเดือนนะครับกว่าที่จะ เอ่อเริ่มซาใช่ไหมครับอ่า ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก่อนที่ไปคุยถึงลิเวอร์พูลกับฟูลแลมแมนซิตี้สเปอร์ก็ขออนุญาตพูดถึง ผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันสักเล็กน้อยนะครับ แน่นอนครับสองคู่ทีมใหญ่ที่ลงเล่นนะครับก็คือคู่แรก ตอนสี่ทุ่มเนี่ยเป็นการเจอกันระหว่างอาร์เซนอล กับหมาป่าวูฟแฮมตันวูฟเนี่ยฤดูกาลนี้ผลงานอาจจะยังไม่ดีมากนะครับแต่การเจอกับทีมใหญ่หัวตารางเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมีชนะทั้งสเปอร์ชนะทั้งแมนซิตี้ด้วย อ่าเพราะนั้นก็ไม่ไม่ธรรมดานะครับสำหรับวูฟ แต่แล้วปืนใหญ่ด้วยความที่กำลังคึกนะครับเพราะว่าถ้าเก็บแต้มได้เนี่ยจะทำแต้ม หนีห่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลออกไปแล้วได้เล่นในบ้าน ต่อหน้าแฟนๆเดอะกูนเนอร์ด้วยก็เลย ได้ประตูเร็วนะครับตั้งแต่ต้นเกมสองลูกแต่แล้วหลังจากได้ประตูที่สองไปแล้วเนี่ยตั้งแต่รู้สึกจะนาทีที่สิบสามนะประตูที่สองของอาร์เซนอล ก็ยิงเพิ่มไม่ได้ครับมีโอกาสก็โอ้เฉียดไปเฉียดมานะครับ พอเริ่มมาถึงครึ่งหลัง วูฟเองก็มีการยกระดับเกมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสร้างความลำบากใจให้กับปืนใหญ่ได้เรื่อยๆแล้วช่วงท้ายเกมนะครับนาทีที่ แปดสิบกว่าๆนี่แหละบังเอิญว่าอาร์เซนอลก็เคลียร์บอลกันไม่ขาดนะครับสุดท้ายเป็นอาคุนย่ากองหน้าของวูฟเนี่ยได้โอกาส ดึงจังหวะแล้วยิงด้วยซ้ายปั่นโค้ง เสียบประตูเข้าไปนะครับ เป็นประตูตีไข่แตกให้กับทีมเยือนโอ้โหเท่านั้นแหละ แฟนๆปืนใหญ่นี่ถึงขั้นต้องดิ้นกันเลยทีเดียว แล้วช่วงเวลาที่ทดเจ็บออกไปประมาณหกนาทีเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นอาร์เซนอลในยุคก่อนอาร์เตต้าหรือว่า ไม่ใช่อาร์เซนอลในช่วงปีสองปีหลังเนี่ย อาจจะเสียแต้มนะครับ อาจจะเสียแต้มให้กับวูฟก็ได้ แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่นักเตะของอาร์เซนอล ของอาร์เตต้านะครับ เริ่มที่จะมีการ เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการไล่ล่าแชมป์กับอาร์เซนอลปีที่แล้ว ก็ทำให้อาจจะ ลุ้นใจหายใจคว่ำนิดนึง แต่ท้ายที่สุดก็เป็น สาม แต้มของปืนใหญ่ พร้อมกับทะยาน เก็บเพิ่มอีก สาม คะแนนไปเป็น สามสิบสาม แต้ม ทิ้งห่างแมนซิตี้ สี่ คะแนน ลิเวอร์พูลและวิลล่า ห้า แต้ม โอ้โห แฟนปืนใหญ่ยิ้มหน้าบานครับ จบคู่นี้ไปนะครับ ขอคั่นเวลาก่อนจะไปพูดถึงคู่ดึกตีสาม คู่ เที่ยงคืนครึ่งเนี่ยนะครับ เป็นการเจอกันระหว่าง Nottingham Forest กับ Everton ที่ถูกตัดแต้มไป สิบ คะแนนอยู่โซนสีแดงนะครับ คือคือ อาร์เซนอล เอ่อ โคที่ เอเวอร์ตันเนี่ยนัดที่แล้วก็เกือบจะมีแต้มเนาะ เล่นดีแต่มันเหมือนกับเล่นดีแล้วยิงไม่ได้ สุดท้ายแพ้แมนยูไป สามศูนย์ มาเมื่อคืนนี้ โอ้โห ดไวท์แม็กนิลเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ซัดประตูชัยให้กับทอฟฟี่เมนนะครับ บุกไปชนะเจ้าป่า หนึ่งประตูต่อศูนย์ เก็บเพิ่มอีก สาม เป็น เจ็ด แต้ม ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบแปด ยังอยู่อันดับที่ เอ่อ เป็นพื้นที่สีแดงนะครับ แต่ว่า ก็อยู่ห่างจากลูตันทีมอันดับปลอดภัยในแค่ สอง คะแนน นะครับ แล้วก็อยู่ห่างทีมอันดับ สิบ สิบห้า สิบหก เนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นเอเวอร์ตันช่วยกันเล่น ก็อาจจะรอดตกชั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ไฮไลท์ของเมื่อคืนก็นอกจากอาร์เซนอลก็ก็หนีไม่พ้นคู่ตีสามนะครับสาริกาดงนิวคาสเซิล ทีมโคตรพ่อโคตรแม่รวยนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็เริ่มที่จะปะติดปะต่อได้ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ตกรอบนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยังได้ลุ้นนัดสุดท้ายอยู่ อ่า ก็เปิดบ้าน เอาชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของ เอ่อ กอร์ดอนหรือเปล่านะครับแอนโทนีกอร์ดอนหรือเปล่านะครับ ถ้าเรียกชื่อผิดขออภัย น่าจะเป็นดาวรุ่งที่ซื้อมาจากเอเวอร์ตันนั่นแหละนะครับ ยิงประตูชัยในช่วงต้นครึ่งหลัง แมนยูเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ถ้าไปฟังกูรูผู้สันทัดกรณีโดยเฉพาะที่เป็นฝ่ายของแฟนแมนยูเองนะครับ หลายคนจะหัวเสียกับมาคัสแรดฟอร์ด แล้วก็อองโตนี่มาซิยาลมาก อาจจะรวมถึงแอนโทนีด้วยหรือเปล่า นะครับ คนที่โดดเด่นเนี่ยมันกลายเป็น แฮร์รี่แม็กควายที่ ช่วยต้านทานเกมรุกของสาริกาดงเอาไว้ได้ ก็ เอาเป็นว่าผม ขอไม่ลงลึกรายละเอียดของลูกเกมแล้วกันนะครับ <laughs> คือเท่าที่ดูเนี่ย ก็เป็นนิวคาสเซิลเจ้าบ้านที่ไล่ขยโยกอยู่ฝ่ายเดียวเพียงแต่ว่ากองหน้าไม่ค่อยคมเนาะ อีซักบ้างอัลเมรอนบ้างคนอื่นๆบ้างก็จะยิงเฉียดไปเฉียดมานะครับโอนาน่าก็ช่วยเซฟบ้าง นะครับแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายแนวรับของ แมนยูก็ช่วยกันสกัดกั้นเอาไว้ได้บ้างก็เลยทำให้ แพ้ไป หนึ่งศูนย์ มีช่วงที่แมนยูเล่นดีบ้างก็ ช่วงท้ายนะครับห้านาทีช่วงทดเจ็บอะไรอย่างนี้ นะครับแต่ก็ไม่ดีพอที่จะเอาประตูคืนก็แพ้ไป เรียกว่าช่วงนี้ แฟนแมนยูก็หนักใจหน่อยคือบางนัดฟอร์มหรูอย่างเช่นนัดที่แล้วใช่ไหมครับที่ ถล่มเอเวอร์ตัน สามศูนย์ นี่ก็แบบโอ้โหแฟนแมนยูร้องว้าวเลยกลับมาลุ้นแชมป์หรือเปล่าเพราะว่าคะแนนมันก็ไม่ได้ห่าง ห่างจากลิเวอร์พูลแค่สี่แต้มอะไรอย่างนี้หรือสองแต้มอะไรประมาณนี้นะมันก็ เผลอแป๊บเดียวชนะติดติดกันเดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วแต่บังเอิญว่า ผลงานของแมนยูตอนนี้มันเหมือนกิ้งก่าเหมือนแย้วิ่งอ่ะ ก็คือวิ่งวิ่งหยุดหยุด นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังต้องลุ้นนัดสุดท้ายว่าจะได้เข้ารอบหรือไม่เข้ารอบแล้วคิดว่าไม่ใช่แค่ผลงานตัวเองที่ต้องชนะคู่แข่งอย่างเดียวต้องไปลุ้นจมูกยืมจมูกคนอื่นหายใจด้วยนะครับอ่ะก็ เป็นกำลังใจให้ไปนะครับ แมนยูนิวคาสเซิลยังอยู่ในข่ายที่เป็นทีมที่จะได้ลุ้น พื้นที่ยุโรปอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าจะถึงลุ้นแชมป์หรือเปล่าเนี่ยผมยังมองว่าทั้งสองทีมทั้งแมนยูและนิวคาสเซิล ยังไม่แข็งแกร่งพอนะครับโดยเฉพาะสาริกาดงที่ได้เจ้าของโคตรรวยมาผมเคยพูดตั้งแต่ฤดูกาลก่อนว่า ถ้านิวคาสเซิลยังใช้กองหน้าชุดนี้ก็ยากที่จะ ได้ลุ้นแชมป์หรือประสบความสำเร็จถ้วยใหญ่ๆนะครับ ทีนี้มาถึงคืนนี้บ้างนะครับสามทุ่มเดี๋ยวผมจะพากเสียงเนาะถ้าไม่มีอะไรติดขัดวันนี้วันหยุดนะครับสามทุ่มไม่ดึกมาก ก็ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอกับ ฟูแล่มถ้าเก็บแต้มได้ลิเวอร์พูลจะขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงชั่วคราวเพราะว่าตอนนี้คะแนนลิเวอร์พูลเนี่ยยี่สิบแปดแต้มตามหลังแมนซิตี้แต้มเดียวนะครับตามหลังอาร์เซนอลห้าแต้มยังยังไม่ต้องไปมองถึงจ่าฝูงนะครับเอาแค่เก็บสามคะแนนแล้วเกาะกลุ่มนำไปแบบนี้เรื่อยๆเพราะว่า โปรแกรมเดือนธันวายัน Boxing Day นี่โอ้โหโหดมหาโหดมากนะครับเพราะนั้น ไม่มีอย่างอื่นนะครับลิเวอร์พูลต้องสามคะแนนเหนือเจ้าสัวเท่านั้นไม่ว่าจะยากเย็นแสนเข็ญเท่าไหร่ยังไงก็ต้องสามแต้มสถานเดียวนะย้ำคำว่าสถานเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนอกจากลิเวอร์พูลแล้วมันก็ยังมีแอสตันวิลล่าที่จะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าวิลล่าเจอใครแต่เจอไม่หนักมากนะครับก็มีโอกาสที่ สิงห์ผงาดสิงห์พยองจะเก็บสามคะแนน ทำคะแนน แซงทั้งลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ได้เช่นเดียวกันถ้าหงแดงกับเรือใบพลาดนะครับอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันคืนนี้เชื่อว่าลิเวอร์พูลก็น่าจะจัดเต็มนะครับตัวเจ็บก็คงจะมีแค่ดิโอโกโชต้าแล้วก็ตัวเดิมๆที่บาดเจ็บส่วนกองหลังก็ต้องวัดใจ เจ เค ว่าจะเอาโกนาเต้ลงคู่กับฟันไดฟ์หรือเปล่าหรือจะให้ใช้งานเจลมาติปที่จะหมดสัญญาในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ สามแต้มจะเจอกันช่วงพากย์เสียงนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วย เชื่อว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนสำหรับหงแดงคืนนี้นะครับ ส่วนแมนซิตี้ทำศึกดาร์บี้แมตช์ไม่ใช่ดาร์บี้ทำศึกบิ๊กแมตช์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่แพ้มาสามเกม ผมมองว่าสเปอร์ แม้ว่า ฤดูกาลนี้นะครับได้ผู้จัดการทีมใหม่มาผลงานดูดี แม้กระทั่งไม่มีแฮร์รี่เคนก็เหมือนจะดี แต่พอเริ่มแพ้ก็แพ้แบบ แพ้แบบรัวๆ ผมไม่แน่ใจว่า โปสเตคิลูอะไรเนี่ย เอสออสเก้ออสเก้อะไรผู้จัดการทีมมาชื่อเรียกยากมากนะครับเขาจะ เรียก สมาธินักเตะของเขากลับมาได้ยังไง อันนี้น่าสนใจนะครับ ถ้า เรียกสมาธินักเตะกลับมาไม่ได้ สเปอร์มีโอกาสเละหรือว่าพังพินาศคาเอติฮัดสเตเดียมแน่นอน เพราะว่าแมนซิตี้ก็มาพร้อมกับ พลังอาฆาต แต่เดี๋ยวก่อนนะครับแมนซิตี้เองฤดูกาลนี้ แม้ว่าเรื่องของ คะแนนนะครับ เรื่องของการเก็บแต้มเรื่องของผลงาน ยังดูดีมีราคาเหมือนเดิม นะครับ แต่ เกมรับมักมีปัญหาเสียประตูแบบไม่น่าเสียอยู่บ่อยๆนะครับ เกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับอาร์เบไลป์ซิกก็เสียประตูไปก่อน สองศูนย์ ก่อนที่จะอาศัยความเขี้ยวความคมของ กองหน้าความเด็ดขาดความเฉียบขาดของแนวรุกเนี่ยนะครับยิงแซงคืนสามลูกในบ้านของตนเองในเกมกลางสัปดาห์ก็ทำให้เข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกต่อไป นะครับ ก็นั่นแหละครับอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่สเปอร์ มีโอกาสที่จะแบ่งแต้มได้เช่นเดียวกันแต่สเปอร์เองก็มีข้อแม้ว่า ห้ามพลาด เพราะถ้าพลาดแบบที่สามเกมที่ผ่านมาที่แพ้คู่แข่งนั้นนะสเปอร์ก็อาจจะสาละวันเตี้ยลงแล้วหลุดโค้งหลุดยาวไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ไม่มีใครรู้เพราะนั้น คืนนี้ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าคู่ไหนจะเป็นอย่างไรส่วนผมก็จะพากย์เสียงบรรยายเสียงคู่เดียวตามลุ้นตามเชียร์ทีมรัก ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอกับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มแล้วเจอกันรักนะจุ๊บจุ๊บ